สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีเช้าวันพฤหัสวันนี้ครับ เมื่อคืนก็ ฝนฟ้าตกตลอดเลยนะครับ น่าจะตกทุกพื้นที่ เห็นทางระยองโพสต์ภาพมาก็ก็ตกครับ น่าจะตกทุกพื้นที่แหละผมว่าตกนานด้วย วันนี้ดูข้างล่างแปลกๆตาใช่ไหมครับผมก็อันนี้เป็น เป็นเอกสารเป็นวารสารหนังสือพระเครื่องเก่า พระเครื่องเก่า ก็เก็บไว้ นานมากจนลืมนั่นแหละ ครับบางทีก็ดูบ้างไม่ดูบ้างเมื่อก่อนนะดูตลอดครับเพราะว่าเราไม่มีสื่อทางอื่น เดี๋ยววันนี้เรามาสัพเพเหระพูดกันในเรื่องของ การที่จะสะสมหรือเก็บ เช่าหาบูชาพระเครื่อง ทุกเกจิในเมืองไทยนะครับจะทำอย่างไร วิธีการในสมัยอดีตมันก็ต้องไปไปที่ร้าน ร้านพระร้านหนังสือร้านหนังสือครับแล้วก็ไปหา พระเครื่อง ตามนี้ ดูหนังสือว่าเขามี พระมงคลที่ตัวเองสนใจที่ชอบไหมก็ไปเลือกเลือกเจอ ก็เอากลับมาศึกษามาดูในนั้นมันก็จะมีเนื้อหาของพระ ทั้ง ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานทั้งหมดนั่นแหละครับผม นั่นคือคือคือประเด็นประเด็นที่หนึ่งเนาะไปหาจริงๆไปหา ไปหามานะครับ ประเด็นที่สองก็คือไปดูว่า เราก็ไม่รู้ว่าเกจิ ท่านใดเป็นผู้สร้างพระองค์นี้พิมพ์นี้มันดูไม่รู้นะก็ต้องไปหาเก็บสะสม พระต่างๆนะครับสมุดหนังสือต่างๆนี่แหละเอามาดูแล้วก็ทีนี้ก็เปิดหาครับ นะอย่างเช่นอันนี้อันนี้ขนาดอันนี้อันนี้ชิ้นเดียวนั่นนี่นะมันมันขาดหลุดไปหมดแล้ว ก็เก็บไว้เฉพาะที่ว่าเออเอาไว้เป็นเป็นองค์ครู เพราะฉะนั้นก็ไปหาหนังสือมาเพื่อที่จะเปิดดูว่าพระองค์นี้เขาเรียกว่าพระอะไรสร้างปีไหน แล้วก็ ใครสร้างนะอยู่วัดไหนอะไรอย่างนี้นะ ในสมัยอดีตจะเป็นแบบนั้นนะครับและต่อมาก็มาดูว่า บางคนก็มีพระอยู่ในมือแต่ทีนี้ก็อยากจะให้ ท่านช่วยหน่อยก็ไปดูว่าเอ๊ะจะไป ให้คนอื่นบูชาต่อเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นี่แหละครับมันก็เป็นประมาณนี้เพราะในนี้ นะในพระในสมุดต่างๆใน หนังสือไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามสำนักพิมพ์ไหนก็ตามเหรอเนาะนี่ครับ นะอันนี้ของนโมเนาะอันนี้ก็อันนี้ของออนไลน์เพราะเครื่องออนไลน์แล้วก็มีตีมูลติอะไรต่างๆเยอะมีพุทโธเดี๋ยว ว่ากันนะ เพื่อจะไปดูว่าเออพระที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย นะ พระที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยเขาเล่นหากันเท่าไหร่ เผื่อเราอยากจะไปแบ่งปันไปให้เขาบูชาต่ออะไรประมาณนี้มันก็จะได้ไม่ตกควายเนาะ อืมเสียโง่ไว้ง่ายนั่นแหละครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกให้เนี่ยครับ ก็ไปเก็บมาหนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มก็มันก็ดีอย่างมันก็ได้เป็นความรู้ อันนี้พิพิธภัณฑ์พระ ปีไหนไม่รู้เนี่ยยังอยู่เนี่ยปีสี่สี่นะครับ เอออันนี้ปีสี่สี่นะครับผมนี่ปีสองพันห้าร้อย สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี่ยังเก็บอยู่ ปกติเขาชั่งกิโลขายมาแล้วอันนี้มันผมเก็บจนลืมนั่นแหละครับผม นะ เก็บไปนะ แต่ว่ามันก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ บางทีพระเราไปเจอ บางบางคนเขาก็ไปเดินเขาเรียกว่าเดิน ถ้าเป็นพวกร้านอาหารขายสายพวก ซื้อของกินของอันนั้นก็จะเป็นคลองถมเนาะแต่ทีนี้ทัดพระนี่เขาจะเรียกนัดพระครับเป็นตลาดพระนัดพระเขาก็จะมีทุกพื้นที่ ครับเนี่ยครับเขาจะมีราคาบอกนี่มันก็จะมีราคาบอกแบบนี้ วันนี้สะท้อนมุมนี้ให้เห็นเผื่อว่า คนรุ่นหลังเนี่ยคนรุ่นหลังมันอาจจะไม่ทันพระหนังสือพวกนี้นะคนรุ่นหลังนะครับ อาจจะไม่ทันหนังสือพวกนี้ด้วยซ้ำไปเพราะเดี๋ยวนี้มันมีไปอยู่ในโลกออนไลน์หมดแล้ว ครับมันเริ่มปรับเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายในวิธีการ เช่าหากันหมดแล้วมันก็จะมีเว็บทีนี้นะครับมันก็จะมีเว็บพระ อ่าไปสมัครสมาชิกเป็นรายปีเอาพระไปลงลงแล้วก็มีการันตีพระพระแท้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ ฮอตฮิตที่สุดก็จะเป็นเว็บยูนะเว็บยูใครที่มีพระก็ไปเช่าเป็นรายปีเขา ก็ไปซื้อเบ้าเช่าบูชากันอยู่ในนั่นแหละครับส่งกันทางไปรษณีย์นั่นเป็นวิถีที่ มีการปรับเปลี่ยนกันมาเรื่อยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปคุยอันนั้นนะสัพเพเหระเพื่อนๆที่ทันรุ่นนี้ ยกมือหน่อยครับยกยกมือหน่อยกดสองมาหน่อยครับนี่กดสองมาหน่อยนะ เมื่อวานก็ขอบพระคุณที่ที่ทุกคนเข้ามา ชมแล้วก็ให้กำลังใจกันครับ เนี่ยทีนี้ผมก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันเลยพอมันอย่างนี้ก็เลยสงสัยว่าเขามีพระเครื่องอยู่นานา ทุกภาคเลยนะ ไอเราก็อยากจะหาหลวงปู่ทิม ก็ตามอยู่ครับหาหลวงปู่ทิมในนี้เดี๋ยววันนี้จะเอามาดูสักตัวอย่างสักหน่อยเดี๋ยวมีเวลาก็จะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะอันนี้เป็นพระพิพิธภัณฑ์นะปีสี่สี่นั่นนี่นะ เกิดประเด็นดราม่าของเรามันก็จะเป็นปี ห้าหกนะครับที่ กระแสโด่งดังเรื่องของปู่ทิม นะครับหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วว่ากันไปนี่ครับ ดูองค์นี้นะ ของหลวงปู่ทิมพระภาวนาเนี่ยครับหลวงปู่ทิมนั่นนี่นะองค์นี้นะครับเนี่ย นี่เป็นพระบูชาเจออยู่ นะครับนี่หลวงปู่ทิม เป็นเนื้อโลหะครับนะพระบูชา นะเขาบอกว่าเป็นรุ่นแรกตัวหนังสือตรงนี่นะครับปีสี่สี่นะปีสี่สี่อันนี้เป็นรุ่นน้ำท่วม รุ่นน้ำท่วมเนื้อตะกั่ว นี่ครับ แต่ทีนี้ในอื่นๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูอื่นผมไม่ค่อยเจอเลยนะครับเกจิท่านอื่นเจอเยอะๆมากมายเลยแต่ทีนี้ของหลวงปู่ทิมเนี่ยไม่ค่อยเจอ เดี๋ยวเล่มนี้ออนไลน์มันรวมปีนะครับตั้งแต่ปีสี่เก้าถึงปีห้าสองนั่นนี่นะนี่ปีสี่เก้าถึงปีปีห้าสองครับ เดี๋ยวจะลองดูข้างในผมอยากจะดูว่า ข้างในเนี่ยมันจะมีของหลวงปู่ทิมไหม นะครับก็พยายามเปิดดูต่างๆดู หลายๆพิมพ์นะครับนะค่อยๆดูไปนะครับ อ่านี่คือประโยชน์ประโยชน์ของการเก็บสะสมวันนี้ไปก็ดีเหมือนกันเนาะ บางทีมันก็ไม่มีที่เก็บก็ลำบากอยู่เสียดายก็เสียดายครับไม่รู้จะว่ายังไง เอา อย่างเช่นพิมพ์พวกนี้นะครับนี่นะ มาดูราคาเช่าหา พิมพ์นี้นี่ เป็นของหลวงปู่ทิมท่านเคยทำนะนี่นะครับ มันมีล้อพิมพ์ของท่านด้วยนะ เดี๋ยวเอาคราวนี้ผมจะซูมๆแล้วนะจะซูมๆเข้าไป มันอยู่สูงนะครับกล้องไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า ครับนะจะพยายาม นะไปด้วยกันช้าๆแบบนี้แหละครับผมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปไม่ว่ากันนะครับมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งว่า ในยุคนั้นนะเขาตามหาหลวงปู่ทิมกันอย่างไรยุคนี้ตามหาตามบ้านตามกู่แล้วมีแตกกัน จาระบันไปหมดนะแล้วช่วงนี้ไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างนี้เนาะ ครับ อ่านี่ครับอันนี้พิมพ์นี้หลวงปู่ทิมท่านก็ทำล้อพิมพ์นะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมปีหนึ่งเจ็ด ดูราคาเช่าหากันสมัยนั้นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ผมก็เจอพิมพ์นี้แหละพิมพ์นี้แล้วดูดูข้างบนดูข้างบน นี่คล้ายๆไหมครับเห็นไหมครับนี่ข้างบนนะครับ ไหนล่ะ อ่า นี่นี่นี่พิมพ์นี้ นะ ล้อพิมพ์มาหลวงปู่ท่านทำหลายหลายวัดนะครับจะเอามาทำเป็นของตนเอง อันนี้ก็ก็ใกล้เคียงครับพระประธานนะครับ เนาะเท่าที่เห็นเห็นอยู่ผมก็แลๆหาตั้งแต่หลวงปู่ทิมนี่แหละ อ่ะดูต่อดูต่อมันจะมีไหมเอ่ย ผมข้ามไปเลยนะครับนี่มันจะมีมันจะมีมันจะมีหลากหลายอยู่ครับมันจะมีเยอะเลยครับ นะบางทีมันก็มีได้ประโยชน์ในส่วนของอะไรนะ รู้จักหน้าพระมากขึ้น พระที่เราไม่รู้จักอย่างนี้นะครับเป็นพระชินราชวัดหลวงพ่อโมวัดสามจีนเนื้อตะกั่วอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นพระอะไรเนาะเราก็เข้าไปดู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 นะครับแล้วก็ รู้พระรู้ราคารู้พิมพ์แล้วทีนี้มันก็จะแตกแตกออกไปเป็น เป็นเล่มเฉพาะทางอีกทีหนึ่ง เฉพาะเกจินั้นๆเลยครับผม คนที่ตามชอบเป็นพิเศษพิเศษก็จะตามเกจิองค์นั้นแล้วก็ไปตามซื้อมานะครับซื้อมาแล้วก็ดูเก๊แท้อะไรเขาก็ชี้ เพราะฉะนั้นธุรกิจในวงการพระเครื่องหนังสือพวกนี้มันก็ขายได้ เขาก็ มีเงินมีทองเพราะ ทำหนังสือขายนี่แหละมันไม่มีช่องทางอื่นเราก็ไปเช่าเขามาเช่าหนังสือมาก็มาศึกษาเขาก็จะขายเป็นรายปักมั่งรายสัปดาห์มั่งรายเดือนมั่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็หลังๆมาก็สมัครเป็นสมาชิกรายปีไปเลย มันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้มันตายแล้วครับเนี่ยนะ สิ้นชีพตักใสไปแล้วเพราะออนไลน์มามามาแทนครับยุคนี้ครับ มันก็จะมีภาพขาวดำด้วยนะนี่เห็นไหมภาพขาวดำครับนี่ภาพขาวดำภาพดำจะดูดูยากหน่อยครับ โอเคผมจะข้ามข้ามไปแบบนี้นะข้ามข้ามไป บางทีอาจจะเปิดเลยของหลวงปู่ท่านก็เป็นได้นะเดี๋ยวเอาที่เจอกันแล้วกันนะครับล้อพิมพ์บ้างอะไรบ้าง องค์นี้หน้านี้จะเป็น เจอที่เป็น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 ล็อกเก็ตครับนี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม นี่ครับล็อกเก็ตเป็นภาพขาวดำนะ ในนี้เขาเขียนว่า เขาเขียนเขาเขียนว่า ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตกลมเล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งแปดนะครับ นะมีสองแบบนะสองรูปแบบนี่นี่สองแบบนะครับ อันนี้ขาวเป็นข้าวหลามตัด ออกวัดโพสัมพันธ์นะออกวัดโพสัมพันธ์ ปีหนึ่งแปดนะครับ คำว่าปีหนึ่งแปดเป็นปีให้เช่าบูชา เท่านั้นนะครับไม่ใช่ปลุกเสกเพราะหลวงปู่ท่าน ไม่สบายแล้วครับ นะ อันนี้คิดเข้าข้างตนเองนะครับนี่ของวัดโพสัมพันธ์ก็มีส่วนหนึ่งที่ ท่านมาขอทางวัดละหารไร่ ได้เมตตาหลวงปู่ท่านเมตตาเยอะนะครับท่านไปช่วยวัดอยู่เยอะเลยนะครับตามข้อมูลเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องเอามา ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในพิธีเอามาให้มาให้หลวงปู่ท่านท่านทำ แต่ว่ามันจะมีพิธีใหญ่อันหนึ่งอยู่ก็ต้องไปดูนะครับล็อกเก็ตนะ นะออกเพราะเขาลงว่าปีหนึ่งแปด อันแบบนี้นะอ่า พอหลวงปู่ปลุกเสกสองไตรมาสก็ต้องย้อนไปก็ต้องประมาณหนึ่งหกนะครับผม มีแบบนี้ ราคาดูดิสี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้ห้าร้อยนะครับในยุคนั้นนะครับพศสี่กว่านะครับ เจออีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ครับนี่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 รูปนี้เราจะคุ้นๆเนาะอันนี้เนาะ อันนี้ก็ออกวัดโพสัมพันธ์น่าจะเป็นวาระเดียวกันแหละครับเนี่ยพิมพ์นี้นะครับอันนี้หนึ่งพันบาทเห็นไหมครับนี่นะ เอาล่ะวันนี้เราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับไปค้นหาหาเช่าทีนี้ก็จะมีเขาจะมีเบอร์มีอะไรเขาก็ติดต่อเขาไป ว่ากันไปครับ เนาะเอาข้ามมา ข้ามมาหน้าที่ผมที่ผม ไปเจอวัตถุมงคลของหลวงปู่ท่าน อยู่ไหนล่ะ หน้านี้หน้านี้มีของหลวงปู่อะไรหนอ เยอะนะครับเยอะเยอะเกจิอาจารย์เราสามารถเอาไป เอ่อเขาเรียกว่าเอาไปไปศึกษาดูหน้าพระดู วัดนะดู ราคานะดูดูได้ดูได้ประมาณหนึ่งระดับหนึ่งได้เยอะทีเดียวแหละถ้าพูดถึงนะแต่ต้องใช้เวลาเยอะครับผมคนต้องว่างๆจริงๆมานั่งเปิดนั่งเก็บจริงๆครับ ต่อไปต่อไปเอามาดูต่อไป ครับ โอ้อันนี้เป็นภาพสีเลยครับเป็นภาพสีเลย นี่ มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับหลวงปู่เนี่ยทำไมผมล็อกไว้เนี่ยเอ๊ะพิมพ์ไหนเอ่ย ของหลวงปู่ทิมมีไหม ในหน้าพวกนี้ หน้าพวกนี้ก็จะเป็นชุดบางเป็นชุดล้อพิมพ์ครับผมไปเจอ ล้อพิมพ์ของท่านนี่นี่นี่ล้อพิมพ์อันนี้นี่ครับ ล้อพิมพ์อันนี้นะ นี่ครับ นี่ล้อพิมพ์อันนี้ท่านก็ทำนะครับนี่ล้อพิมพ์ สมเด็จพุทธจารย์โตวัดระฆังเนี่ยรุ่นร้อยปีปีหนึ่งห้า ท่านทำอยู่นะครับนี่ครับ นี่ ท่านทำอยู่นะครับอันนี้อันนี้ก็ทำของหลวงปู่นะครับมันก็จะมี สมาธิกับแบบนี้ นะที่ผมเลี่ยมกรอบเอาไว้เนี่ย รวมทั้งของปิดตาของ ชุดหลวงพ่อ เอี่ยมวัดสะพานสูงชุดนี้นะครับที่มีอยู่ในนั้นน่ะ นะที่ปิดตาต่างๆก็เลี่ยมไว้อย่างนี้นี่ประโยชน์ของการเลี่ยมครับไม่งั้นก็ไม่รู้ที่มาที่ไปแต่ปัญหาก็คือว่า ถ้าใครไปเจอมันจะรู้ได้ไงว่าเป็นของหลวงปู่ทิมท่านนะครับ อาศัยตัวนี้แหละเอาลงไว้เป็นข้อมูลไว้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นล้อพิมพ์ก็มีเยอะอยู่ในนี้มีเยอะนะครับของหลวงปู่ท่านล้อพิมพ์ไว้ รวมทั้งสมเด็จต่างๆนะครับเนี่ยสมเด็จพวกนี้นะครับ สมเด็จพวกนี้เนื้อหาดีมากนะครับนี่ของหลวงปู่ท่าน แต่คราวนี้เมื่อหลุดออกไปผ่านกาลเวลาไปไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้ ว่าเป็นของหลวงปู่หลวงปู่ทิมเพราะเขาไม่มีไม่มีอะไรลงไว้เลยว่าหลวงปู่นั้นหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นะครับ ทีนี้ก็ไปเข้าสู่ตำราของ สมเด็จ พอไปสมเด็จปุ๊บเซียนใหญ่เซียนห้างเขาก็ตีเก๊อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตัวนี้ฝากไปด้วยเนาะ หลวงปู่ท่านเป็นพระบรรจุหม้อก็ดีพระห่อผ้าก็ดีอะไรต่างๆก็ดีนะครับ ทรงคุณค่าแล้วก็มากด้วยพุทธคุณก็แล้วกันนะครับนี่นะ นี่ของท่านประเวศ หรือของใครอ่ะเขาบอกว่าได้หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่ถูกลอตเตอรี่นะครับผมก็ถูกบ่อย ให้โชคกันไปครับ อ่ะไปต่อกัน นี่ครับเขาก็จะมีราคาเช่าหากันอยู่ที่เก้าร้อยนะครับนี่นะเห็นไหมเก้าร้อยบาท มีอะไรอีกไหมเนี่ยในเล่มนี้นะครับเราก็เปิดดูอย่างนี้แหละครับ ผมก็ไปไล่ๆดูของหลวงปู่ทิมท่านมันมีไหมมันก็จะมีเยอะอยู่นะครับล้อพิมพ์ไม่ใช่ธรรมดาบางทีพิมพ์ตุ๊กตาเอ่ย พิมพ์หลวงปู่ทวดก็เยอะนะครับพิมพ์ขุนแผน วัดใหญ่ชัยมงคลอะไรพวกนี้นะครับมีอันนี้หลวงปู่ หลวงปู่ทวดสวยครับผมเอาไปดูไปดู เดี๋ยวจะนั่งดูอีกสักหน่อยนะครับว่างๆครับ อ่า แล้วก็มีอะไรอีกไหมเนี่ย ในชุดนี้ อ่า ในชุดนี้น่าเล่มนี้น่าจะนั่นมาดูมาดูเล่มนี้เล่มนี้จะมีไหม เห็นไหมครับพระมันหลากหลายมากๆนะครับผมนี่นะ พระหลากหลายพระหลากหลายครับ ให้เราได้ศึกษากันครับในสมัยอดีต อ่ะอ่ะมาดู ของหลวงปู่ทิมผมไปเจออันนี้นะนี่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  อยู่ไหนหนอนี้พิมพ์นี้ก็มีนี่นี่นี่พิมพ์นี้ ครับ ชุดล้อพิมพ์พิมพ์นี้ก็มีนะครับนี่นี่นี่ล้อพิมพ์พิมพ์นี้ นี่ พระกลีบบัวใหญ่หลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ชิมพีเนื้อผงเกสร ฝังตะกรุดหลังยันโอ้โหเขาเล่นกันตั้งสาม สามพันห้านะครับผม หลวงปู่โตะนี่หลายพิมพ์นะที่ หลวงปู่ทิมท่านท่านท่านเอาพิมพ์มามาล้อล้อพิมพ์มาทำนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียนโล้นนะ อันนี้จะเป็นเสียนโล้นอันนี้จะเป็นเสียนโล้นครับนี่เป็นเสียนโล้น แล้วก็อันนี้ท่านก็ทำนี่ผมก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งอยู่เป็นของดีผมรู้อยู่ว่ามันเป็นของดีแต่หลายๆคนก็ไม่ไม่ชอบ ชอบแต่ขุนแผนนะครับ นี่ของหลวงปู่ทิมทั้งหมดนะครับในชุดชุดนี้ของหลวงปู่ทิมครับ นี่ครับที่อยู่ในกรอบนี่ครับชุดนี้เลยครับ นี่ครับ ของดีครับของดี เนื้อหาจัดมากเนื้อขาวด้วยนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ เก็บได้ไม่เยอะไม่เยอะเท่านี้เนื้อขาว มันก็จะมีสองโทนนะครับเป็นเนื้อขาว เนื้อขาวแล้วก็เนื้อออกผงกะลาผงใบลานครับ ผมก็คัดองค์ที่สมบูรณ์ที่สุดแหละนี่ครับ กลีบบัวครับกลีบบัวใหญ่ครับอันนี้รุ่นมันมีมีเสียงครับมีเสียงเขามีชื่อเรียกอยู่นะ นี่ครับเขียนหลวงปู่โต๊ะเห็นไหมครับ ในนี้ลงว่าปีหนึ่งสองมั้ง นี่ครับสองพันห้าร้อยสิบสองครับ หรือเปล่านะ ปู่โต๊ะครับเขียนว่าปู่โต๊ะเห็นไหมครับ นี่ครับ สิ่งต่างเหล่านี้นะครับอาจจะไม่ถ้าไม่ศึกษาไม่ดูจริงๆก็ก็ไปไม่เป็นครับตายอย่างเดียวครับก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงครับ นี่เขาเป็นส่วนหนึ่งของพระล้อพิมพ์ของหลวงปู่ทิมท่านเนาะ นอกจากนี้ยังมีอะไรอีก เดี๋ยวมาดูนี่ครับมาดูนี่มาดูนี่ นะ นี่มาดูนี่มาดูนี่อันนี้อันนี้อีกเป็นอีก ชุดหนึ่งนี่หนังสืออะไรเนาะนี่ หนังสือของ พระทางด่วน พระทางด่วนเป็นเอกสารวารสารของพระทางด่วน พระทางด่วน คอลเลกชันนะครับ อ่ะไหนของหลวงปู่ทิมอยู่ที่ไหน ยี่สิบห้าศตวรรษก็มีนะครับของหลวงปู่ทิมท่าน ก็นั่นอยู่นะครับผม นี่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 จันลอยครับจันลอยจันลอยจันลอยเห็นละครับ นี่ครับ เป็นจันลอยหลวงปู่ครับ นี่ เป็นเนื้อผงจันลอยครับ เจอไม่ค่อยเจอนะครับเอกสารต่างๆในยุคเก่านั้นพยายามหาหลวงปู่อยู่ไม่ค่อยมีมันไม่มีเหรียญเสมาเหรียญ ห่วงเชื่อมพระขุนแผนโน่นนี่นั่นไม่เจอเลยนะครับ นะไม่เจอเลยแต่ก็เจอแต่กี้เจอขุนแผนพิมพ์สองอยู่ไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ขุนแผนเขาเรียกว่าบล็อกสองว่าอย่างนั้น แต่กี้มัน วางวางแล้วก็มันลำบากนะครับเพราะขามันสูงมากเลยเนี่ยขากล้องผมซูมเข้ามา พระผงจันลอยหลวงปู่ทิมวัดละหารเลยเนื้อผงหลังยันห้าร้อยบาทเลยเราไม่เห็นหลังยันเนาะ นะ มันก็จะมีอันหนึ่งที่ออกบ่อวินนะมันจะมีอันหนึ่งที่ออกบ่อวิน แล้วก็เป็นองค์เล็กๆพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นพัฒนาการของหลวงปู่ทิม ในที่เราแนวทางที่สะออนอุดรทีวีศึกษากันมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็มาเสริมกันมามาเสริมเป็นข้อมูล ให้เราได้รู้จักให้เราได้เห็นกันเพิ่มเติมนะครับเนี่ย พวกนี้นะครับทั้งหมดเลยนะที่เป็นจันลอยนะครับเป็นจันลอยทั้งหมด นะอันนี้อันนี้ในอดีต ของเขาน่าจะหน้าตาน่าจะเป็นน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ไม่ใช่พิมพ์เล็กหน้าตาตัวนี้มันเริ่มมาสู่หนึ่งห้านี่ครับหน้าตาน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วล่ะ เป็นพิมพ์นี้เนาะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้ ครับ ก็จะมียุคดินยุคจานมือจานเปียกว่ากันไปนะครับของดีของของของขลังนะแต่คนก็ ไปชอบสวยๆนะครับไม่ไม่ไม่ได้ชอบ ลายมือลายอันนี้ของหลวงปู่ท่าน ยุคจานมือเนี่ยมันของดีครับยุคจานมือจานนั่น ไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้ผมเอามาให้ให้ดูอยู่เอาไว้เป็นตัวอย่างอยู่นะครับ ยุคเนื้อดินยุคอะไรต่างๆพวกนี้เป็นหลังยันนะครับยุคแรกจะไม่มียันครับไม่มียัน แล้วก็หลังๆก็ค่อยมียันอะไรมากดเอา สำหรับมงคลหลวงปู่ อ่ะอันนี้ พอเห็นจันลอยครับในเอกสารสมัยเก่า มันมีเหรียญอยู่ผมเจอเหรียญอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง มาอีกแล้วครับฝนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แล้วก็พยายามหาลูกอมอยู่ ลูกอมก็จะไปเจอเฉพาะ กลุ่มของ หลวงพ่อเพิ่มนะครับหลวงปู่ดูอะไรเงี้ยครับ หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่ดูแล้วก็หลวงพ่อพิงก็เยอะนะ นี่ครับผมพวกลูกอมเนี่ยลูกอมก็จะไปเจอพยายามหาอยู่ ก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกันหลวงปู่ทิม นี่ ลูกอมเทาหลวงพ่อพิงวางประกอบ ปิดทองเหมือนกันนะครับ ปิดทองเหมือนกันไม่น่าล่ะมีคน ส่งส่งรูปมาให้ดูแล้วก็มันมีปิดทองคือณนาทีนี้นี่ ใครที่เพิ่งเก็บว่าเขาถ้าเห็นปิดทองเนี่ยเขาตีเป็นของหลวงปู่ทิมหมดนะครับ มงคลเนี่ยแต่อันนี้ดูดิ ไม่น่าเขาเอามาถามอยู่นะหลวงพ่อพลิงเนี่ยเขาลงปิดทองด้วยนะ อันนี้พันสองเนี่ยอันนี้ของ พ่อท่านเขียววัดทรงบน พันแปดนะพันแปดพันแปดแบบนี้ลูกประคำ จินดามณีหลวงปู่เพิ่มกลางบางแก้วยุคต้นเก้าร้อยบาทอันนี้ลูกอมหลวงปู่ดูปีสองห้าหลังๆมา ครับ เพราะนี่ครับวารสารในการเช่าหาพระสมัยก่อนมันมันจะเป็นบรรยากาศอย่างนี้เนาะ อ่าแล้วก็มาดูนี่ครับนี่ จันลอย ผงจันลอยหลวงปู่ทิม บอวินปีหนึ่งสี่ หน้าเล็กๆหน้าเล็กๆหน้าเล็กๆพวกนี้แต่อันจะมีหน้าใหญ่ด้วยแหละครับนี่ของหลวงปู่ทิมเนาะ เริ่มเข้ามาคล้ายหนึ่งห้ามันจะมีขอบบนนะครับขอบข้างบนนะครับ นะมันจะมีรุ่นมีขอบไม่มีขอบเลยนะอันนี้ขอบบนนะครับของบอวินเขา นะครับ ตอนนี้ก็เป็นของดีไปแล้วนะครับหายากไปแล้ว แต่ราคาพูดถึงราคาก็ยังพอจับต้องได้อยู่ ครับผมราคาจับต้องได้อยู่ วันนี้ก็เอาให้เห็นเป็นบรรยากาศแบบนี้นะ พยายามหาดูว่า มงคลที่มันเป็น หลักๆของท่านเขามันมีบ้างไหมหนอมันหรือจะมีแต่อันอื่นผม ผมว่านะพอดีก็เลยอันนั้นแล้วทีนี้ก็ นี่มาดูนี่ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ เขามีตัวนี้ครับนี่ลงไว้อยู่นะครับนี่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 ขุนแผนครับอ่ะมาเจอขุนแผนนะ เขาบอกว่าไงครับ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่บล็อกสอง นี่ขุนแผนพิมพ์ใหญ่บล็อกสองหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หมื่นห้าครับ อันนี้เป็นเนื้อชมพูนะครับ อ่ะแล้วก็ เสียดายภาพมันเล็กมากนะครับเราไม่สามารถที่จะไปนั้นได้แล้วก็มานี่ พระปิดตา พิมพ์ใหญ่ฝังพลอย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สภาพสวย สามพันเก้าร้อย ดูดูดูอักขระเลขยันต์เพื่อลองลองเทียบดูครับลองเทียบดู อันนี้ในวารสารนะในวารสารในเขาเทียบดูในวาระในปีโน้นในสมัยนั้นเขาที่เขาลั่นกัน นะครับมันเหมือนกับหนึ่งห้าปัจจุบันไหมดูเอา นะครับอันนี้ สามพัน โรยพลอยครับ นี่ สามพันเก้าร้อย ครับ แล้วก็ยังมีอันนึงอ่ะปิดท้ายส่งท้ายกัน นี่ครับข้างบนเลยครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนี่ครับเป็นเหรียญ เสมายอดนิยมนะเสมาใส่แล้วรอใส่แล้วเท่นะครับผม หลังยัน เส้นคอน่าจะสี่เส้นผมว่านะไม่ใช่ห้าเส้นนะเส้นคอของท่านนะ เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ต่อโคดอุนะต่อโคดอุก็คือตอกที่สังคตินะครับ สี่หมื่นสองพัน ครับอันนี้อันนี้ในในยุคที่เขาเช่าหาบูชากันใน ในโลกออนไลน์ในโลกสมัยเก่า นี่นะ ตามนี้เลย พอจะมองเห็นแต่ผมส่องไม่ออกมันมันเล็กครับมันเล็กผมส่องดูแล้วมันมองไม่เห็นว่ากี่ขีดแต่ทำไมถึงดูง่ายเพราะว่าอะไรครับ อันนี้เขามีเขี้ยวครับนี่นี่นี่เขามีเขี้ยวครับ เอกลักษณ์ของหนึ่งเจ็ดเขาจะมีเขี้ยวตัวนี้เนี่ยเขี้ยว เขี้ยวนี่ครับเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวสลักนี่ครับเขี้ยว นี่ครับ วาบมาแล้วก็บักลงแล้วก็ออกมาแล้วก็จะมีเขี้ยววาบไปอย่างนี้อันนี้ เนาะ ก็ว่ากันไปอย่างนี้แหละนะครับผม เอาละเอาละเอาละน่าจะเห็นอะไรอยู่บ้างเนาะมีน่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างแหละผมว่าเออเอา หนังสือพวกนี้เนี่ยมัน ผมเก็บมันเยอะอยู่นะโอ้เป็นหลายๆยี่สิบสามสิบเล่มนั่นแหละนะครับมันมีหลายทั้งพระกรุพระอะไร ไม่งั้นเราก็ รอแต่จะถามคนอื่นหรือไปนั่นก็ไม่ไหวนะเราก็ต้องศึกษากันไปแบบนี้แหละทางรอดต้องศึกษาผมมักจะใช้คำนี้โดยเฉพาะของหลวงปู่ทิม เดี๋ยวจะดูต่อว่าของหลวงปู่ทิมท่านมีอะไรบ้างในยุคเก่าๆโน้เลยลงไปสี่ว่าเขาอะไรกันยังไงเนาะ โอเคนะครับผมเอาละเอาละวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวในส่วนของถาดที่สี่นะมงคลหลวงปู่เดี๋ยวว่ากันต่อครับเดี๋ยวก็ใครมีอะไรยังไงทักทายกันครับ ส่งความสุขความปรารถนาดียามเช้าครับวันนี้วันพฤหัสบดีทำงานและเมื่อวานวันหยุดกัน โอเคครับผมบุญรักษาครับผมมีความสุขกันครับเดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ